สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับ
โอ้ยโอ้ย
วันนี้ก
โอ้ยโอ้ย
็ ทอด ไก่นะครับเนาะ ทอดไก่นะครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ทอดน่องไก่นะครับเนาะแต่ว่า สับนะครับ
เออ
มันก็มันก็เลยไม่เป็นน่องครับ
แล้วมอไซค์อ่ะมอไซค์กูอ่ะ
น่องมันใหญ่จัด
คันใหม่กูเนี่ย
ทอดน่องไก่นะครับเนาะเป็นน่องไก่แต่ว่า สับเป็นชิ้นนะครับจะได้สุกไวๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกด
ไม่โอ้กูเผาเว้ย
ไลค์กดกระดิ่งในช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันด้วยนะครับ ขอบคุณ นะครับที่เข้าไปปูเสื่อ
แต่กู
ในไลฟ์สด
กูดูแล้วกูส่งไม่หมดหรอกเดี๋ยวกูปล่อยยึดแล้ว
ด้วยนะครับเนาะขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกวินาทีเลยนะครับ
เออร้อยสิบอันตัวใหม่ล่าสุดไม่มี
วันนี้ก็มาทอดไก่นะครับ
ไอ้ไฟที่เป็น แอล อี ดี นั่นแหละ แม็ก สองพันสี่เจ็ดสิบ สามปี
ทอดไก่นะครับเนาะ เข้ามากินด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ อย่าลืม เวลากระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะไลฟ์สดก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้าไป
แล้วครั้งเก่ากูจะให้ไปยอมยึดได้ป่าวะ
ปูเสื่อดูนะครับเนาะขอบคุณทุกวินาทีเลยนะครับ ในช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธนะครับ
กูยังไม่ได้คุยกับมันกูยังไม่ได้เข้าไปคุยกับมัน
ขอบคุณที่กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ